นี่
E
เรามาเปิดภาพกันดีกว่า คราวที่แล้วเราแค่ อันนี้คือจะฝึกเรื่อง cognition ความความเข้าใจดูว่าเขาจะจำจุดได้ไหมเนาะ เพราะคราวที่แล้วเราเราแค่เปิดภาพแล้วบอกแค่ว่าเหมือนกันไม่เหมือนกัน แต่แต่คราวนี้คือมันจะเป็นภาพวางประมาณสามแถวเงี้ย ลองดูว่าเขาจะรู้จุดว่าเปิดภาพที่เหมือนกันได้ไหมอู้ ครูนิดมี อุ๊ย หล่นเลย มีเสือ
เย เย
มี
ถึงเป้า
มีเต่า มี
เยอะ
มียีราฟ มี
ปลา
มี
เจโจ
ใช
โอเค
่
อ่า คุณนิดขอเหมือนกายนะ ไหนมันมีอะไรบ้างนะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ
มีปลา เสียงใครอ่ะ
อา
เสียงเลมอนใช่เปล่า
เอ
โอ้ เลมอนเสียงดังนะ
เ
นี่จะหาเจอไหมเนี่ยกาย นี่สิงโตเหมือนของกายเล
เบ
ย ไหนขอดูหน่อย ขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ เสือมันหาไม่เจออะกาย เสืออยู่ไหนนะ
อื
เสืออยู่นี่
อี
เอ้า ใครแอบ คุณนี่ขอได้ไหมอ่ะ
อืม
ขอ ขอ ขอเร็ว ขอหน่อย ขอหน่อย นี่ คุณนิดวางไว้ คุณนิดวางไว้ ขอ อากายปิดไว้ อ๋อ ปิดไว้ ปิด ปิดไว้ เอาปิดไว้ โอเค ปิดไว้ โอเค ปิดไว้ อ้าวล่ะ คราวนี้คุณนิดจะเปิดแล้วนะ
ลา
เปิดการ์ด
ดา
เปิดการ์ดดูซิเหมือนกันไหม หนึ่ง สอง หุย
เจโจ
สิงโตอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ
เอ
สิงโตอยู่ตรงไหนนะ
เอ
ว้า คุณนิดเปิดการ์ด
ดา
เปิด
เปิดด
อ่า เปิดการ์ดแล้ว อุ้ย
อุ๊ย
เจ
สิงโต
โจ
เหมือนกันเล
เล
ย อันนี้ของคุณนิด ของคุณนิดขอ อ่า ขอบคุณครับ อ่า ต่อไปตากาย
เอ
ให้กายเปิดนะ
เอ
กายเปิด
เอ
หรือให้ป๊าป๊าเปิดดีกว่า อ่ะ ให้ป๊าป๊าเปิดก่อน
เอ
อ่ะ ป๊าป๊าเปิดอ่ะบอก
ป๊าเปิดป๊าเปิดอันนี้ไหม
บอกป๊าป๊า ป๊าเปิดการ์ด
เอ แปด
อุ๊ย อุ๊ย
ติโก
ไม่ใช่เสือ
หัว
ยังจำสับสนอยู่อ้าวป๊าป๊าเปิดข้างบนซิว่าเสืออยู่ตรงไหนนะ
ดูสิว่าใช่ไหม
อุ้ย
ไม่ใช
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
่
ตัว
เก้า
ยีราฟไม่ใช่ป๊าป๊าปิดการ์ด ปิดการ์ดช่วยปิดหน่อยเลย ปิดการ์ดให้หน่อยแล้วเธอจะมาเกาะเดี๋ยวปิดก่อนปิดโอเคตากายแล้วกายเปิดการ์ด
ห้า
เปิดเลย อุ้ย
เก้า
เต่าอยู่ตรงไหนนะ เต่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อืม อุ้ย
โอ้
โอ้
อืม
อันนี้ของกายอันนี้ให้กายของกาย
เก้า
ของกาย
เก้า
โอเคต่อไปตาคุณนิดนะคุณนิดเปิดการ์ด
ห้า
เปิดการ์ด
จ้า
กกายรอคุณนิดเปิดก่อนอุ้ย
ปลา
ปลาปลาเหมือนกันอยู่ไหนนะเปิดการ์ดก่อนนะ
เสือ
ไม่เหมือนอยู่ตรงนี้เหรอรอก่อนรอก่อนคุณนิดปิด คุณนิดปิดการ์ดอ่ะตาตาป๊าป๊า ป๊าป๊าเปิดการ์ดสิ
หืม
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งเปิดป๊าป๊าเปิด
เปิดนะ
แล้วก็คือจะให้เขาจำว่า
นี่ นี่ นี่นี่
อีเฮ้ยตัว
เดี๋ยว
อยู่ไหนยีราฟอยู่ไหน
ใช่ อยู่ไหน
ใช่เหรอเอาป๊าป๊าเปิดสิ
เปิด
ใช่เปล่า
ใช่
เฮ้ยจริงด้วยมันคือ
เดี๋ยว เหมือน
เหมือนกันยีราฟเหมือนกันโอเคต่อไปตากายแล้ว
อ่ะ เปิด
กายเปิด กายเปิด
ด้วย
อุ้ย
ตา
ใช่เหรอ
ปลา
อู้ถูกต้องกายเปิดได้ปลา ต่อไปตาคุณนิดนะ คุณนิดเปิด
เปิด
การ์ด คุณนิดเปิด
ปิด เปิด ติดตัว
มันคือเสือลูกเสือ
เสีย
ใช่หนูยังสับสนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วยังเสืออยู่เลยยังเสืออยู่เลยอ่ะพอแล้วช่วยเก็บใส่กล่องให้หน่อย เก็บการ์ดใส่กล่อง
เก้า
อืมนี่ไงเก็บการ์ดใส่กล่อง
เก้า
เก็บการ์ด
เอาเรียงเรียง จับวาง คว่ำ
นี่ไงอ่ะเก็บมาใส่กล่องให้หน่อย อย่างนี้นะเก็บอย่างนี้เก็บดีๆ
อี
เก็บให้เรียบร้อย
ดอย
เรียบร้อยยังนะ กายเก็บการ์ดใส่กล่อง
ตอง
เก็บ
ติดตอง
เก็บใส่กล่อง โอ้ยเรียบร้อยจังเลยแบ่งครึ่งได้ไหมอะลูก <laughs> เดี๋ยวมันใส่ไม่หมดเอาแบ่งครึ่งนึงอ่ะกายเก็บใส่กล่อง
ตอง
เก็บใส่กล่องโอเค
ตา
อ่ะเก็บมาอีกเก็บมาอีก เก็บใส่กล่อง
ตอง เจ็ด สอง
ใส่กล่อง
สาม
อุ้ย อุ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เลยนะ นี่เลยเก็บเสร็จแล้ว โอเค ติ้ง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  <laughs> พอแล้วบ๊ายบาย อ่าพอแล้วนะวันนี้ วันนี้ หมด เวลา
บาย
นะเธอ คิดถึง เธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วย ยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ
นี่ bye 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 bye
โบกมือ
บาย
bye bye สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
สาม
คุณนี่เจ็บเจ็บ เออเอาใหม่สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครู
อูวี
เก่งมากเลยสวัสดีป๊าป๊าด้วยปะ สวัสดีครับป๊าป๊า
อืม
สวัสดี
ว
เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับเฮ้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 สวัสดีครับป๊าป๊า